สวัสดีครับหยิบสดจากหน้าตาช่างนะครับวันนี้มวยมันวันศุกร์นะครับเอกชุมพรมีมวยรักมวยชอบมาฝากกันนะครับก็ แปดคู่ไปเลยนะครับส่วนใครอยากจะติดไปนวมก็อย่าลืมนะครับ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า ครับใส่แอดไปข้างหน้าหน่อยแล้วก็ ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า นะครับสอบถามกันดูนะครับช่วงนี้มีโบนัสด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมให้บริการเองแล้วก็การันตีเรื่องของการเงินพวกเงินเงินทองทองความมั่นคงทางการเงินเนี่ยไม่ต้องห่วงเล่นที่ผมแล้วสบายใจนะครับไปกันเลยดีกว่าครับที่คู่แรกครับธันวาเล็กเจอกับสุรศักดิ์นะครับคู่แรกเนี่ยโอ้โหสุรศักดิ์เนี่ย ลดเสร็จคนสุดท้ายก็จริงแต่ผมมองว่าตอนเย็นฟื้นนะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อความแข็งของกระดูกเนี่ยโป๊กเลยนะครับผมเชื่อว่าสายต่ำทำงานถ้าสายต่ำไม่ทำงานเนี่ยผมว่าธันวาเล็กโดนไปมีสะดุ้งกันบ้างนะครับคงมีสะดุ้งกันบ้างล่ะชอบไปที่สุรศักดิ์นะครับส่วนคู่ที่สองครับโนบิตะเจอกับเพชรเดชนะครับโนบิตะช่วงหลังฟอร์มสดมากยี่สิบสี่ไฟแพ้อยู่แค่หนึ่งเท่านั้นนะครับกำปั้นหนักครับรายนี้ครับเชอรี่ดวงใจพ่อยังโดนมาแล้วนะครับ ส่วนเพชรเดชผมว่า ทนได้ ผมว่าต้นๆทนได้เอาตัวรอดได้นะครับแล้วก็สุดท้ายกินที่ฝีมือคู่สองชอบไปที่เพชรเดชนะครับคู่ที่สามครับดอกไม้ป่าเจอกับมาริโอครับดอกไม้ป่าช่วงหลังฟอร์มดีขึ้นมานะครับซ้ายครับซ้ายอาวุธคมเกะ เตะเก็บเสียงเตะแน่นนะครับเจ็บจี๊ดนะครับส่วนมาริโอกระดูกมวยดีกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยหายไปนานนะครับ สองสาม เดือนยังชอบไปที่ดอกไม้ป่าครับคู่เอกช่วงแรกนะครับทาง ทู โฟร์ ยู นี่เป็นหลังขาวเจอกับเดชศักดาภาคที่สี่แล้วนะครับครั้งแรกเนี่ยหลังขาวชนะมาที่รังสิตนะครับ สองสาม ไปแพ้ที่ ราชดำเนินครั้งที่สองนี่เป็นแพ้น็อกซะด้วยนะครับ ล่าสุดเจอกันมาภาคที่สามเนี่ยเมื่อปีหกหนึ่ง แล้วมาเจอกันอีกทีเนี่ยครั้งนี้ภาคสี่ปีหกสามนะครับโอ้หายไปนานจนทั้งคู่นี่คงจะจำกันไม่ได้แล้วนะครับ คู่นี้เนี่ยดูว่าหลังขาวครับเมื่อเช้ามาใหญ่เหลือเกินแล้วก็พิกัดนี้หนึ่งร้อยสามสิบสองเนี่ย ดูว่าได้เปรียบแรงประทะด้วยนะครับน้ำหนักปล่อยๆมากกว่าประมาณสองกิโลนะครับส่วนเดชศักดาหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบยังทำได้วันนี้ชกพิกัดนี้ชอบที่ความใหญ่ชอบที่แรงประทะของหลังขาวจะตีเสมอเป็นสองต่อสองครับคู่ที่ห้าครับเต็งหนึ่งเจอกับบัวขาวเล็กนะครับผมออกไปที่เต็งหนึ่งเมื่อเช้ามาใหญ่เหลือเกินเต็งหนึ่งมาใหญ่เหลือเกินครับชอบไปที่เต็งหนึ่งอาวุธหนักแรงกว่าครับส่วนคู่ที่หกครับแสนชัยเจอกับร้อยปอนด์นะครับแสนชัยตามชื่อเลยครับเจ้าตัวชอบแสนชัย พี เค นะครับ ชกเหมือนไอดอลครับพยายามใส่ฝีมือเข้าไปแต่ว่ามีเข่าวงในนะครับและดูน้ำหนักมาสวยกว่าขณะที่ร้อยปอนด์เนี่ยมาขาดไป ศูนย์จุดสี่ ผมชอบไปที่แสนชัยครับคู่ที่เจ็ดนะครับเป็นคู่รองช่วงสองทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าและก็ Muaythai สองพัน นะครับปานเพชรเจอกับเพชรน้ำยืนครับ เพชรน้ำยืนมาเข้าเวรแทนนะครับส่วนปานเพชรเป็นมวยในรายการดูว่ากระดูกดีกว่าด้วยนะครับรวมไปถึงฟอร์มหลังๆปานเพชรชนะมาหกไฟต์รวดแล้วครับสดมากๆผมออกไปที่ปานเพชรมวยในรายการและกระดูกดีกว่าครับเป็นมวยทรงเดินเข้าทำกระทำวงในด้วยนะครับทรงมวยแบบนี้สเปคแบบนี้ ทู โฟร์ ยู มวยมันวันศุกร์ชอบครับส่วนคู่เอกช่วงที่สองนะครับชาติพยัคฆ์กับมรดกเพชรครับภาคที่สามนะครับมรดกเพชรเคยแพ้มาสองครั้งแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยสดขึ้นมาทำฟอร์มขึ้นมาขอ ล้างตาแก้มืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนทางกับชาติพยัคฆ์นะครับแม้ว่าเคยชนะมาแต่ช่วงหลังในฟอร์มไม่ดีนะครับล่าสุดนี่แพ้ ที เค โอ ยกห้าไว้ให้กับเพชรดำไก่ย่างห้าดาวนะครับก็ เพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับก็คู่นี้เนี่ยชอบไปที่ผมว่า แม้ว่าฟอร์มหลังไม่ดีแต่ผมเชื่อว่า เอาตัวรอดได้ความเก๋านะครับแล้วก็อาวุธหนักนะครับเลือกออกได้เข้าเป้า ออกไม่เยอะ แต่ออกหนักและจะแจ้งนะครับออกแล้วได้คะแนนออกแล้วเป็นแต้มเก๋านะครับค่ายใหญ่กับค่ายใหญ่เจอกันเลยครับชอห้าพยัคฆ์กับเพชรยินดีนะครับคู่นี้ครับอ่ะยังเชื่อในความเก๋าของชาติพยัคฆ์นะครับว่าจะย้ำแค้นเป็นภาคที่สามนะครับถ้าย้ำแค้นได้อีกมรดกเพชรก็คงจะเลิกต่อแย่ไปนะครับอ่ะนี่คือมวยรักมวยชอบจากหน้าตาช่างนะครับนำมาฝากกันนะครับถ้าชอบเหมือนกันเชิญเลยครับ แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า ฝากไว้ด้วยนะครับรวยๆและเฮงๆทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ